สวัสดีจ้าทุกคน เราจะพาทุกคนมาดู นี่คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียนจ้ะ ตรงนี้เป็นอิตาลี เป็นอิตาลี แล้วก็จะมีสเปน ฝรั่งเศส สวิตเซอร์แลนด์ อันนี้คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และนี่คือทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพิ่งจะรู้นะเนี่ย นั่งอยู่ที่อิตาลี นี่แหละจ้ะ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน อันนี้เราถ่ายจากที่พักที่เรามาพักกัน จะมีหลายประเทศ เคยเห็นแต่ในทีวี มาเห็นของจริง เอ้า เพิ่งจะรู้ ว่านี่แหละ ทะเล ในแถบเมดิเตอร์เรเนียนเขาก็จะมีอาหารของเขา วันนี้วันอาทิตย์ คนที่ชายหาดก็จะเยอะ ตอนนี้ที่อิตาลีทุ่มกว่าแล้วจ้ะ แต่ว่าพระอาทิตย์ยังไม่ตก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเดินลงไปที่ชายหาดกัน วันนี้มีคนมาเล่นน้ำเยอะมาก แล้วก็มีเรือใบ มีเรือสปีดโบ๊ท ตรงนี้เป็นด้านล่างของที่พักของโรงแรม มีบ้านมีโรงแรมติดอยู่กับทะเลด้วยจ้ะ เอ๊ะวันนี้เป็นอะไรพูดติดติดขัดขัดไม่คล่องเลย สมองไม่ค่อยทำงาน เริ่มมืดแล้ว นกเริ่มกลับรังแล้วจ้ะ ต้องซูมไม่งั้นภาพมันจะไม่ชัด ตรงนู้นเป็นน้ำทะเล ตรงไกลๆนั้นจะเป็นสีฟ้า แต่ว่าใกล้ๆเราตรงนี้ เรือลำเล็กๆ ตรงนี้ใกล้ๆตรงชายหาดนี้น้ำจะเป็นสีเขียวมรกต สวยมากเลย คนเขาก็มาขับสปีดโบ๊ทกัน มาล่องเรือใบกัน แล้วก็ตรงชายหาดก็คนเยอะมาก เมื่อกี้ไปว่ายน้ำมา ไปดูพี่เขาว่ายน้ำ อันนี้ระเบียงของเราจ้ะ ตรงนี้ระเบียงตรงเอ่อห้องรับแขก ไม่ค่อยได้ออกไปนั่ง ส่วนใหญ่จะนั่งกันตรงระเบียงยาวนี้มากกว่า บรรยากาศตอนเย็นสวยอยู่จ้ะ เสียงจักจั่นเรไร ริงร้องก้องพนา จวนสิ้นแสงสุริยา ประหนึ่งว่าดนตรีสวรรค์ อ้วน อ้วนกินไม่หยุดเลยอ้วน ตอนเช้าถ่ายไปแล้วจะคลิปหนึ่ง แต่ตอนนี้ให้ดู อากาศ ตอนเย็น ร่มรื่นดี ตอนเช้า โอ้โห แดดแรงมาก ร้อนมาก แต่ตอนเย็นนี่เริ่มมีลม ไอเย็นมาแล้วจ้ะ เพราะว่าเราอยู่บนเขา บนเขาจริงๆเลยจ้ะ เนี่ย อยู่บนยอดเลย อ่าเขาจะเป็นแบบว่ามีห้องข้างบนอีกห้องหนึ่ง วันนี้ด้านบนยอดเขา นี่ห้องข้างบน อันนี้ห้องของเรา ห้องเรานี่คือ ตลอดแนวเลยจ้ะ อันนี้เขาจะมี อันนี้เป็นเตียงของสระน้ำ อันนี้ห้องนอนใหญ่ ประตูแรก นี่ถ่ายจากด้านระเบียง ด้านนอกระเบียงจ้ะ ระเบียงยาว <coughs> ชอบใจต้นมะกอกเขามากเลย นี่จ้ะต้นมะกอก นี่จ้ะที่เป็นอันเนี้ยคือต้นมะกอก แล้วก็มีต้นเลมอน เขาปลูกเลมอนไว้ด้วยอยู่ตอนนี้ นี่เขาปลูกมะกอกตลอดทางเดินเลย อันนี้คือยาวไปนู่นเลย อันนี้ห้องชั้นล่างน่าจะเป็นของเจ้าของบ้านนะ เมื่อวานเห็นเขามาอยู่ ตรงนู้นนะจ๊ะ เขาจะปลูกเลมอนไว้ นี่จ้ะด้านนี้ แล้วก็จะมี เอ่อ โรสแมรี่กับ ใบกระวานสด โอ้โห เมื่อกี้เด็ดมาดม กลิ่นหอม แล้วก็ฉุนมาก แล้วก็หอมมากในเวลาเดียวกัน ต้องปรับแสงเพราะว่าตอนนี้ พระอาทิตย์ กำลังจะตกด้านฝั่งนี้ก็เลยจะไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่ จะปรับแสงหน่อย ชอบดอกไม้นี้มากเลยจ้ะ สวย ตรงนี้จะเป็นถนนเนี่ยจ้ะ ที่เห็นรั้วเนี่ย คนเขาจะขับรถผ่านแล้วก็เดินแล้วก็ ตรงนู้นน่ะ ก็จะมีถนนอีก นะจ๊ะ ที่เราเห็นแบบ ชายหาดน่ะ ก่อนชายหาดจะเป็นถนน เสียงรถไปมา นี่จะมีคนเขาจอดเรืออยู่ อาบแดด บ้านเราวิ่งหนีแดด แต่ที่นี่เขาวิ่งใส่แดดกัน โอ้แต่แดดร้อนมันจะเผามันบ้านเราเลย อยู่บนเขาก็อากาศดีตอนกลางคืน เพราะว่ามันจะเย็นไม่ต้องเปิดแอร์เลย ไปจ้ะคนเข้ามาปั่นจักรยาน ไปแล้ว ไปดูมุมนี้ก็สวยนะ พรุ่งนี้เช้าเราจะไปเดินกันตรงนู้นนะจ๊ะที่เห็นเป็น ริมหาดที่มี บ้าน มีหมู่เป็นเมืองเล็กๆของตรงนั้น เขาจะมีแบบของขายมีแหล่งช้อปปิ้งอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปกัน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะจ๊ะผิดพลาดประการใดต้อง ขออภัยทุกๆคน พระจันทร์ก็ มาแล้วจ้ะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกเลย พระจันทร์มารอแล้วนี่จ้ะขาวๆพระจันทร์ครึ่งพระจันทร์เสี้ยว แล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้ะ